ไปชมวัตถุเชิญนะคุณพี่นะเชิญนั่งก่อนทำบุญอะไร ผ้าป่าก็ได้หรือว่าจะห่มผ้าผืนใหญ่ก็ได้นะ1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยมาทำแล้วเมื่อวาน แต่วันนี้ชวนเพื่อนพาเพื่อนมาทำนะ แต่บางท่านนี้ เข้าไปดูในเพจของวัดอินทร์ก่อนว่าเอ๊ะทำบุญถวายผ้าผืนใหญ่เนี่ยได้สมเด็จสองหน้าว่างั้นนะ นี่มาทำเลยนะมาทำแล้วบอกว่าหนูเนี่ยอยากจะได้เนี่ย สมเด็จสองหน้าเนี่ย นะทำพิธี นะครับนะ สมเด็จสองหน้านะครับนะ พอเห็นปั๊บนี่มาทำบุญเลยนะครับแล้วก็ขอชม เชิญนะสาธุชนนะครับนะ จะร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเรียนเชิญได้ นะแล้วก็วัตถุมงคลนะสาธุชนของทางวัดเนี่ยก็มีมากมายหลายรุ่นนะมีทั้งพระบูชานะมีทั้งพระสมเด็จมีทั้งเหรียญนะก็ไปดูไปชมได้นะครับนะสอบถามได้เลยท่านใดที่อยากจะหาพระบูชาเนี่ยซึ่งผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาทุกรุ่นนะของวัดอินทรวิหารเนี่ย ก็ไปดูไปชมไปดูไปชมได้นะสาธุชนนะไม่บูชาไม่เป็นไรถ้าถูกใจค่อยว่ากัน นะถูกใจแล้วค่อยว่ากันนะ แต่ตอนนี้นะครับนะห่มผ้าผืนใหญ่ถวายองค์หลวงพ่อโตลำดับที่1200นะครับ นะลำดับที่1200เนี่ยเจ้าภาพได้มาหรือยังนะ ตอนนี้นะครับคนยังไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ เป็นเจ้าภาพแล้วก็ไปอธิษฐานห่มได้เลยนะครับนะรออีกสักนิดเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมาเยอะนะครับนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเข้าแถวนะหรือว่าเข้าแถวในการห่มผ้านะตอนนี้ก็ว่างๆนะสาธุชนนะผ้าผืนใหญ่ยาว22 เมตรห่มองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะ นี่ท่านใดมาแล้วก็อย่าพลาดโอกาสนะ1 ถึง 10 มีนาเนี่ย ก็เหลือเวลาแค่4 วันเท่านั้นเองนะท่านนะ มาวันอื่นมันก็ทำได้เหมือนกันนะแต่บรรยากาศมันไม่ให้นะฟิลมันไม่ได้นะว่าอย่างนั้น นี่ อิ่มบุญด้วยอิ่มอกอิ่มใจนะอิ่มท้องนะแล้วก็ความบันเทิงด้วย เชิญได้เลยนะสาธุชนนะจะร่วมกันมาก็ได้นะเป็นหมู่เป็นคณะหรือว่า ร่วมบุญกันก็ได้นะครับนะ ผืนทำบุญผืนใหญ่ยาว 22 เมตรนะผ้าห่มองค์พระโตองค์ใหญ่เนี่ย ก็จะต้องใช้ผ้าที่มีความยาวถึง22 เมตรด้วยกันนะ ก็มาแจ้งความประสงค์ได้เลยนะก็ไม่มากไม่น้อยนะพอดีพอดีเลยนะสาธุชนนะราคากำลังน่ารักนะ
ค่ะนักเรียนนักแสดงทุกท่านนะคะเชิญ หน้าเวทีได้เลยนะคะ
เชิญได้เลยนะครับตุงเงินตุงทองนะก็ไปตีกันเยอะๆนะสาธุชนนะ
ค่ะเรียนเชิญผู้อำนวยการสถานศึกษา วัดใหม่อมตรสนะคะนางนภาพรนาแพง
ติดกันให้ละลานตากันไปเลยนะครับนะตอนนี้ยังไม่เต็มนะ
และครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูจุไลวรรณวงศ์สุนทรคุณครูอมรชัยวิสุเลร่วมถ่ายภาพกับนักเรียนด้านบนเวทีค่ะ
ท่านใดที่จะทำบุญผ้าป่าตุงเงินตุงทองเนี่ย ก็ขอเรียนเชิญได้สอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับนะเชิญนะคุณพี่นะจะทำบุญอะไร อ๋อจะแลกสตางค์ก็ได้นะครับนะแลกเหรียญเพียงสตางค์นี่เชิญได้เลยนะ
รวมถึงคณะครูของโรงเรียนวัดใหม่อมตรสด้วยนะคะ
ผ้าห่มผืนใหญ่เนี่ยองค์ใหญ่500
เรียนเชิญค่ะ
บาทนะ หรือว่าจะทำเป็นองค์เล็กก็ได้นะถ้าหากว่าปัจจัยไม่พอหรือว่ามีเพื่อนมาด้วยไหมล่ะ จะร่วมบุญกันก็ได้นะ
นี้นะคะเป็นการแสดงลำคนไก่ที่สวยงามมากนะคะเป็นศิลปะการแสดงและการละเล่นของ
ชวนเพื่อนมาสัก 2 คนนะ องค์เล็กนี่ทำบุญ 100 บาทขององค์หลวงพ่อโตองค์เล็กองค์จำลองนะ
ทางภาคใต้นะคะ
เชิญได้เลยนะสาธุชนนะครับนะมาแจ้งความประสงค์ได้เลยจะเป็นองค์ใหญ่ก็ดีองค์เล็กก็ได้
นี้นะคะโรงเรียนเรานะคะโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพระนครทุกโรงเรียนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ
นะ ไม่เป็นไรนะสาธุชน
To Be Number One ทุกโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการชูป้ายนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนาฏศิลป์กิจกรรมโรงเรียนกิจกรรมกีฬานะคะหรือจะเป็นกิจกรรมทางด้านวิชาการทั้งหมดนะคะ
นะ เราก็ต้องมองดูสตางค์ในกระเป๋าของเราด้วยนะไม่ใช่ว่ามาทำบุญ หมดนะกลับบ้านเนี่ย ไม่มีตังค่ารถกลับ เดินกลับแล้วมันจะไม่ได้บุญนะสาธุชนนะ เดี๋ยวเดือดร้อนพระกันไปด้วยนะ เจอได้เลยนะสาธุชน นะจะ
To be number one ค่ะ
สแกนก็ได้นะครับนะทำบุญที่วัดนี้นี่สะดวกสบายหายห่วงเลยนะท่านใดที่ไม่ได้นำปัจจัยมาเป็นเงินสดก็จะสแกนก็ยินดีนะสาธุชนนะก็ยินดีนะครับนะ
อยู่ด้านโดยหน้าที่การเปิดปิด ขอเสียงปรบมือค่ะ
หรือว่าท่านใด
ขอบคุณค่ะ
มีบุญใหญ่ บุญหนึ่งนะสาธุชนนะ
ได้รับรางวัลชอบมากนะคะในการแสดงที่สวยงามค่ะเดี๋ยวขอเชิญผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดใหม่อมตรสอยู่ประจำการเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ
ก็คือการบรรจุกรุพระนะบรรจุกรุพระเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกนะแล้วก็คงจะเป็นปีเดียวนะสาธุชนนะในรอบ30 ปีเชิญนะคุณแม่นะเชิญนั่ง
น้องไก่ to be สองข้างของท่านผอ.ค่ะ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลก่อนนะลำดับที่
วันนี้ทางโรงเรียนวัดใหม่อมตรสได้ให้เกียรติ กับเรานะคะนำการแสดงมาถึง2 ชุดการแสดงด้วยกันนะคะวันนี้จึงอยากจะขอเรียนอนุญาตสอบถามท่านผอ.ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่นำนักเรียนมาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
1200 นะเป็นของคุณ สุมนทาบุญญาคุณาเกษม
ค่ะก็ขอบพระคุณนะคะก่อนอื่นรู้สึกว่า
สวัสดีครับทุกท่านครับผม
สุกีฮล่านะครับนะ
มางานนมัสการหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารนะครับ
คือใครเพื่อนหรือว่าไง อ๋อแฟนนะครับชื่อสุกีฮีล่านะครับนะ
ม ในปีนี้
สังกัด
นะครับวันที่ 1 ถึงวันที่
ร่วมทำบุญ
10 มีนาคมนะครับก็ขอพัฒนาทุกท่านนะฮะไม่ได้มาก็พัฒนาทาง TikTok นะ
ผ้าผืนใหญ่ถวายหลวงพ่อโตอีกหนึ่งผืน 500 บาทนะก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธา
หรือจะไปชมย้อนหลังที่ YouTube มหากรุงก็ได้นะครับมหากรุง Channel ฝากกดติดตามที่ช่องมหากรุงด้วยนะครับผม
เชิญที่ทางด้านโน้นนะ ไปอธิษฐานผ้าเราเป็นเจ้าของผ้าผืนใหญ่แล้วนะครับนะ
วันนี้นะครับผมวันพุธที่ 6 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ครับผมก็นำบรรยากาศมาให้ชมนะครับเดี๋ยวไปชมต่อเพิ่มเติมที่
ไปอธิษฐานอัญเชิญห่มด้วยตัวของท่านนะในยามค่ำคืนวันนี้บรรยากาศ สบายๆนะ แล้วก็ไม่ต้องไปต่อแถวนะท่านใด
YouTube มหากรุงนะครับ
ช่วงนี้ได้
จะห่มผ้าตอนนี้ก็ขอเชิญได้เลยนะสาธุชนนะครับนะลำดับที่
ระหว่างมวยไทยกับ
1201เชิญนะคุณพี่
การ แสดงออกของ
จะทำบุญห่มผ้าผืนใหญ่ถวายองค์หลวงพ่โตนะ
ด้าน เรียน วัน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
กันสักผืนนะ
ครับผม
ขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อยู่เบื้องหลัง
ไหนๆแล้วก็มาแล้วนะสาธุชนนะหนึ่งปีขอ
คุณครูทุกท่านค่ะสวัสดี
แค่ปีละครั้งก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
ปีละครั้งห่มผ้าถวายหลวงพ่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวย
ครับนำ
โตเนี่ย
การสถานศึกษาโรงเรียน
บรรยากาศมาผจญนะ
ปีหน้า
วัดอินทรมงคล
ครับผม
ถ้ามีชีวิตอยู่ถึง
ค่ะ
นำ
ก็มา
ขอบคุณ
บรรยากาศมา
กันใหม่แล้วกัน
ค่ะ
ชมนะ
เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นมันไม่แน
แหมเห็นแล้วชื่นใจ เห็นแล้วชื่นใจโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขต
่นะสาธุชนนะย่อมเปลี่ยนแปลงลื่นไหลไม่ถอย
ครับนำบรรยากาศมา
พระนครของเรา
หลัง
ชม
นะคะนำนักเรียนทุกท่านมา
สุขและทุกข์ร่วมแล้วจากรักและชัง
ร่วมแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ เพื่อให้เราสืบสานรักษาต่อยอดวัฒนธรรมทางประเทศไทยเราต่อไป
จากจีรังคงอยู่ ลำดับที่ 1201 นะเป็นของคุณพรเพชร
นะคะ ค่ะ คุณครูธนพรคะก่อนที่เราจะไปการแสดง
ยศประเสริฐกุลและครอบครัว
ชุดที่สอง
คุณ
เราเริ่มเห็นประชาชนทยอยหลั่งไหลมา
ธน พรจิตนานุกูล
คุณครูธนพรมีจุดตรงไหนอีกบ้างไหมคะที่อยากจะ
จิตนากรกูลนะและครอบครัวนะอีก1
นำเรียนค่ะ
ผืน 500 บาทแล้วก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะเชิญคุณแม่ทางด้านโน้นนะเดี๋ยวไปห่มผ้าทางด้านโน้นนะครับนะ
นะคะผืนละ500นะคะ
เดี๋ยวไปห่มผ้าก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาย้อนมาทำบุญผ้าป่า
อันนี้เขาก็ไลฟ์สด อันนี้ก็ไลฟ์สด
แล้วก็บรรจุกรุพระนะ
เดี๋ยว
บรรจุกรุพระนะสาธุชนนะ
ฝากไปกดติดตามชมต่อที่ยูทูบมหากรุงนะครับ
เดี๋ยวหาว่าโฆษกไม่ประชาสัมพันธ์ไม่บอก
ขอยุติทาง TikTok แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
คะถึงการแสดงบนเวทีศิล
กล่าว ว่าที่วัดอินนะ